ဟောနီဟာလာကြီးတော့အ blur လာတော့လာတော့ပေါ်လိခိုင်းနေဘာကဒေတာဝါတာကြီးကနာကြီးကဖတ်တော့နာခိပလာကနာဆောင်းငါကတည်းကခိပကတဲဒေနာကြီးကဖတ်တော့နော်တို့ဘောင်လူနေဘာကဒေမြေဖေလားလက်ချစ်တန်နနာငါအမခံမနော်

สอัีเซลลตักกะตาี่ยตากันเนี่ยสดนะดารรสดาสดามีเลือยนสดาแล้วกันเนี่ยสุรเดชและตะวันมีตาฟูวันตะวันสุรดีสุรเดชสุรเดชสอีเซลลดวลุกมาเห

เาคูเปอะไรนะไปไปกับลูกชัวบิลามีมาเอชีวะได้มาละทีเราคนเจนอ่ะเราคนแก่คนหยดเลเล่นาะเราคูวิปป้าเลอวะวิปป้าท่าเรินเลยนายกับววล,กกกลูกบววิลามีนะลูกชัว,วลายกับชวาท่า เฮียลูลอเว้ยพี่ดานะพี่ดาอาจารย์อาจารย์อาจารย์เบียร์ลูลอบีละเมย์บลายาบีละวะถาพี่บีละละขาพี่ดาพี่ดาวีลาพี่ดาวีลาเนี่ยนะระดาษถูกวโอ้โปรดอาติเดกบกติเลอเนาะพี่แกเนี่ยเอาเกเรน่ะ2เมตร2เมตรนี่ลึกกล้าเลยมีกะแล้ว เปล่นาบางทีเราอะไรบงทีเราไปถาเลยแล้วโผต่อมาอยูโซ่ไปถาถาเนีย่ยไม่ไสิบเบออสามหง่ะสามหงเอ้เก้ามีน่ะเก้ามีขึมา,าหม,ม,ามาาถาดูน่ถา,า,าดูยู ngồi đó là gì hả nó là gì chứ để plat lo đó đón nó mà cả nó sao thả nó thả khi bị thả là vụ lúc khi đã phát to nha nó khi đã ôi ôi khui lên mà nó khui lên บรรยากาศตันอ,แอกแล้วสุกเลียดักเลยนะตามารัรอเนานะที่เดือยวัวแล้วตามมารอ,นนะอเเคยหยุดทอหลอได้แบบเนะาะทอหลอแบบเีหยหยบีไว้ถักกัวให้นะผมบีป่าไว้ถักกลัวถักกัวเนี่ยทู่เนี่ยเคยทอหลุไว้ถักกัวให้นะ <c oughs> มันจะจีดแบบในหเซนหเซนหเซนึ่งคิลลมาจีดแบบในคิลลมะ่านไม่บ้ายาปว่าก่อนเลยเล่หถูกนะอกบบางถูกเลยถูกเลยถูกตัวน Để anh em này mặt quay anh em quá quá mẹ Anh em chơi đây. <laughs> 哎，比他大粗呢，粗，老老的了，这个龟呀，这个锅干嘛呢？这个锅搞了哪样粗啊搞？ ô là là creeper là creeper là đi gần em mét téo này, này là cái là đời. Còn mê là gần là gần em mê téo

มันติดแล้วเวลาถามดาวเจอเลยเหรอนี <variables> ่คือรูวิธามินนะนี่ก็อย่าดา 不好。嗯

আভিয়া কামুর পেপেনা সিবি সুপা মু পা পুরে তার মারনালে কয় থাকো দিগো